วินาทีแห่งการเปลี่ยนโลกที่ไม่มีใครคาดคิดมาถึงแล้ว เมื่อคาบสมุทรเกาหลีที่เคยเดือดพล่านด้วยความขัดแย้ง กลับประสานเสียงเป็นหนึ่งเดียวเพื่อปกป้องราชอาณาจักรไทย นี่คือข่าวกรองระดับสูงสุดที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนถึงกับคลั่งจัด เมื่อแผนการลับในการจัดหาอาวุธมหาประลัยจากทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เพื่อนำมาลอบกัดไทย ถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี พร้อมคำประกาศกร้าวจากเปียงยางและโซลว่า เราจะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของมิตรแท้อย่างประเทศไทยเด็ดขาด ในขณะที่ขวัญปืนยังคงคละคลุ้งตามแนวชายแดน พนมเปญกลับต้องเผชิญกับพายุทางการทูตที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อชาติมหาอำนาจนักรบระดับโลก มองเห็นความฟอนเฟะของระบอบตระกูลฮุน ที่สร้างขึ้นบนการคอร์รัปชันและคราบน้ำตา วันนี้พญาราชสีห์แห่งสยามไม่ได้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่กำลังได้รับการหนุนหลังด้วยเทคโนโลยีและพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ปล่อยให้ผู้รุกรานต้องดิ้นรนในความมืดมิด และหวาดระแวงแม้แต่ทหารของตัวเอง เตรียมพบกับความจริงที่โลกต้องตะลึง และจุดจบของทรราชที่กล้าลองดีกับไทย ในมหากาพย์สงครามตัวแทนที่พ่ายแพ้ตั้งแต่นกนัดแรกยังไม่ลั่นไก ความล้มเหลวทางการทูตของกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลพวงจากการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ของรัฐบาลในกรุงพนมเปญ เมื่อพวกเขาคิดว่าเงินตราและผลประโยชน์ระยะสั้น จะสามารถซื้ออุดมการณ์ทางการทหารของมหาอำนาจอย่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ได้ รายงานข่าวกรองระดับสูงระบุชัดเจนว่า รัฐบาลภายใต้การนำของตระกูลฮุน ได้พยายามอย่างหนักในการติดต่อแสวงหาอาวุธลับ เพื่อนำมาใช้เป็นไพ่ตายในสมรภูมิชายแดน ที่พวกเขากำลังเพลี่ยงพล้ำอย่างหนัก ข้อเสนอในการขอซื้อระบบขีปนาวุธ และเทคโนโลยีโดรนสังหารถูกส่งตรงไปยังกรุงโซล ในขณะที่ความพยายามลักลอบนำเข้าอะไหล่อาวุธ และอาวุธหนักยุคสหภาพโซเวียตถูกส่งไปยังกรุงเปียงยาง แต่คำตอบที่ได้รับกลับมานั้น เปรียบเสมือนการตบหน้าฉาดใหญ่กลางเวทีสากล เมื่อทั้งสองประเทศที่เคยขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง กลับมีมติเป็นเอกภาพอย่างน่าอัศจรรย์ใจว่าจะไม่ส่งมอบอาวุธ หรือความช่วยเหลือทางการทหารใด ๆ ให้กับกัมพูชา โดยให้เหตุผลว่าพวกจะไม่สนับสนุนการกระทำที่ตั้งใจลอบกัด หรือรุกรานอธิปไตยของประเทศไทยเด็ดขาด ปรากฏการณ์ที่เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ประสานเสียงปกป้องไทยในครั้งนี้ ได้สร้างความตื่นตะลึงให้แก่เหล่านักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลก เพราะในด้านหนึ่ง เกาหลีใต้มีความสัมพันธ์ทางการทหารที่แนบแน่นกับไทยมาอย่างยาวนาน และไม่เคยลืมบุญคุณที่กองทัพไทย เคยส่งกำลังพลไปช่วยรบในสงครามเกาหลี สำหรับพวกเขา ประเทศไทยคือมิตรแท้และเสาหลักแห่งเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียน ที่ใครจะมาสั่นคลอนไม่ได้ ขณะที่เกาหลีเหนือเอง แม้ปกติจะวางตัวเป็นกลางในความขัดแย้งของอาเซียน แต่ในครั้งนี้พวกเขามองว่าเสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือสิ่งสำคัญ และการกระทำของกัมพูชานั้น ล้ำเส้นความชอบธรรมและไร้เกียรติเกินกว่าจะยอมรับได้ การปฏิเสธจากทั้งสองขั้วอำนาจในคาบสมุทรเกาหลีทำให้แผนการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ เพื่อมาคานอำนาจกับไทยต้องพังทลายลงในพริบตา ส่งผลให้กองทัพกัมพูชาตกอยู่ในสภาพที่อาวุธเริ่มร่อยหรอ และไม่สามารถเทียบชั้นกับแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีของกองทัพไทยได้เลยแม้แต่น้อย
สถานการณ์ที่โดดเดี่ยวทางการทูตเช่นนี้ ได้กลายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่ทำให้รัฐบาลพนมเปญต้องสูญเสียอำนาจต่อรองในเวทีโลกอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ประเทศไทยกลับได้รับคำมั่นสัญญาจากชาตินักรบที่มีเทคโนโลยีทางทหารระดับโลกว่าที่ยืนเคียงข้างความถูกต้อง ข้อความทางการทูตที่แข็งกร้าวจากคาบสมุทรเกาหลีในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะดับความหวังในการสร้างคลังแสงใหม่ของกัมพูชา แต่ยังเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า เกียรติยศของกองทัพไทยเป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพจากนานาชาติอย่างแท้จริง ผิดกับฝ่ายพนมเปญที่ยิ่งดิ้นรนหาพันธมิตร กลับยิ่งพบเพียงความว่างเปล่าและความเงียบงัน จนนำไปสู่กระแสความหวาดระแวงภายในที่เริ่มกัดกินกลุ่มผู้นำ เมื่อกำแพงพันธมิตรที่พวกเขาเคยเชื่อมั่นว่าแข็งแกร่ง กลับพังทลายลงเหมือนโดมิโนทีละแผ่น และความผิดพลาดในการประเมินจุดยืนของมิตรภาพในระดับสากลนี้เอง ที่กำลังจะย้อนกลับมากลายเป็นอาวุธที่ทำลายฐานอำนาจของตระกูลฮุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แสนยานุภาพทางบกของไทยนั้นยิ่งน่าสะพรึงกลัว เมื่อรถถังหลักรุ่นล่าสุดอย่าง วี ที สี่ เดินเครื่องประชิดแนวรบ พร้อมด้วยระบบปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าและจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่สามารถระบุพิกัดและยิงตอบโต้ได้อย่างแม่นยำระดับวินาที ยิ่งไปกว่านั้น การปรากฏตัวของโดรนพิฆาต เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ที่ได้รับแรงหนุนจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ได้เปลี่ยนเกมการรบให้กลายเป็นการผ่าตัดทางศัลยกรรมที่เด็ดขาด ทุกครั้งที่กัมพูชาพยายามจะลั่นไกด้วยอาวุธแบบเก่า พิกัดยิงของพวกเขาจะถูกล็อกและทำลายลงทันที ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะพ้นลำกล้องเสียด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่บดขยี้กองทัพกัมพูชาได้รุนแรงกว่าอาวุธหนัก คือความฟอนเฟะภายในที่กำลังระเบิดออกมา ขวัญและกำลังใจของทหารเขมรในแนวหน้าตกต่ำถึงขีดสุด เมื่อพวกเขารับรู้ว่าอาวุธในมือไม่สามารถต้านทานเทคโนโลยีของไทยได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น สื่อระดับโลกอย่างอัลจาซีรายังได้ตีแผ่ภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายภายในฐานที่มั่นของกัมพูชา ที่ทหารเริ่มหันปากกระบอกปืนยิงกันเอง ความแตกแยกนี้เกิดจากความไม่พอใจของทหารระดับล่าง ที่ถูกส่งมาเป็นโล่มนุษย์ เพื่อปกป้องผลประโยชน์และความมั่งคั่งของตระกูลฮุน ในนาทีที่ความอดอยากเริ่มแผ่ขยายไปทั่วค่ายทหารเขมร เนื่องจากการขาดแคลนเสบียง และการบริหารที่ผิดพลาด ทหารกัมพูชาหลายคนเริ่มตระหนักได้ว่า พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อแผ่นดินเกิด แต่กำลังสู้เพื่อรักษาอำนาจให้ทรราช ที่ถูกนานาชาติหันหลังให้ ความจงรักภักดีที่สร้างขึ้นบนความกลัวจึงพังทลายลง ทิ้งไว้เพียงกองทัพที่ระสำระสาย และรอวันล่มสลาย ซึ่งเป็นภาพที่ย้อนกลับมาตอกย้ำถึงความพ่ายแพ้อย่างหมดรูป ทั้งในมิติของเทคโนโลยีสงคราม และจิตวิญญาณในการรบ ที่กัมพูชาไม่อาจหาทางเยียวยาได้อีกต่อไป ปฏิบัติการของไทยในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการรุกรานเพื่อยึดครอง แต่เป็นการชำระล้างภัยคุกคามที่แฝงตัวอยู่ในคราบของธุรกิจสีเทาและคาสิโนชายแดน ซึ่งถูกเปิดโปงว่าเป็นทั้งแหล่งฟอกเงิน และคลังแสงลับของกองทัพกัมพูชา ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองที่ได้รับการยืนยันจากเทคโนโลยีโดรนตรวจจับความร้อน เผยให้เห็นว่าภายใต้อาคารที่ดูหรูหราเหล่านั้น มีอุโมงค์ลึกที่ซุกซ่อนขีปนาวุธ และอุปกรณ์สื่อสารทันสมัย ที่เตรียมไว้ใช้โจมตีพื้นที่พลเรือนของไทย การค้นพบห้องลับใต้ดินขนาดมหึมา ที่บรรจุทองคำแท่ง และทรัพย์สินมูลค่ากว่าพันล้านบาท เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่กระชากหน้ากากการคอร์รัปชันของผู้นำที่ใช้ชีวิตทหารและประชาชน เป็นโล่มนุษย์เพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนตน ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้ากัมพูชาอย่างหนักหน่วง การที่ขุมทรัพย์มหาศาลถูกพบในห้องลับใต้ดิน จึงกลายเป็นชนวนสำคัญที่จะสั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชนกัมพูชา ที่มีต่อรัฐบาลพนมเปญอย่างรุนแรง
การทำลายศูนย์กลางควบคุมในห้องลับเหล่านี้ เท่ากับเป็นการตัดแขนตัดขาของยุทธวิธีสงครามกองโจรที่กัมพูชาภาคภูมิใจ ข้อมูลพิกัดและแผนผังอุโมงค์ที่พบในคอมพิวเตอร์พกพาภายในห้องลับ ช่วยให้กองทัพไทยสามารถกวาดล้างฐานที่มั่งลับของฝ่ายตรงข้ามตลอดแนวชายแดนได้อย่างแม่นยำ ประเทศไทยภายใต้การนำของรัฐบาลรักษาการและกองทัพที่มีความเป็นมืออาชีพ ได้แสดงให้โลกเห็นถึงวุฒิภาวะที่เหนือกว่า ด้วยการใช้มาตรการตอบโต้ที่แม่นยำดุจการผ่าตัดทางศัลยกรรม ทุกเป้าหมายที่ถูกทำลาย คือที่ตั้งทางทหารและจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูเท่านั้น โดยมีการสั่งการอย่างเฉียบขาดให้หลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ให้มากที่สุด ความสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่แฝงไปด้วยพลังทำลายล้างที่ไร้ขีดจำกัด คือสิ่งที่ทำให้ศัตรูต้องขวัญผวา และเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมมหาอำนาจอย่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ถึงเลือกที่จะประกาศจุดยืนเข้าข้างไทยในสงครามครั้งนี้ ซึ่งความพ่ายแพ้ซ้ำซากในสนามรบและทางความมั่นคง ได้ผลักดันให้สมเด็จฮุนเซนก้าวเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ความวิกลจริตทางการเมืองอย่างเต็มตัว
ในบทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งที่สั่นสะเทือนไปทั้งคาบสมุทรอินโดจีน สิ่งที่โลกได้ประจักษ์ชัดคือความจริงที่ว่า อธิปไตยของประเทศไทยไม่ได้ถูกรักษาไว้เพียงด้วยแสนยานุภาพทางทหารที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังถูกค้ำจุนด้วยเกียรติยศ และการยอมรับจากนานาชาติอย่างสูงสุด การที่เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ สองมหาอำนาจที่มีความขัดแย้งกันเองมายาวนาน กลับมีมติเป็นเอกภาพในการปฏิเสธคำขอของกัมพูชา และเลือกที่จะประสานเสียงยืนอยู่ข้างประเทศไทย คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยคือพันธมิตรที่โลกให้ความไว้วางใจ ในฐานะเสาหลักแห่งสันติภาพอย่างแท้จริง ความล้มเหลวทางการทูตของกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เมื่อพวกเขาคิดว่าเงินตราจะสามารถซื้ออุดมการณ์ทางทหารได้ แต่กลับต้องพบกับความโดดเดี่ยวที่เปรียบเสมือนการตบหน้าฉาดใหญ่กลางเวทีสากล สงครามครั้งนี้ไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะบนซากปรักหักพังเท่านั้น แต่จบลงด้วยชัยชนะทางจริยธรรม ที่ทำให้ระบอบการปกครองที่สร้างขึ้นบนความกลัวและคอร์รัปชันต้องพบกับจุดจบ แรงกดดันมหาศาลจากทั่วมุมโลก ควบคู่ไปกับการที่พันธมิตรที่เคยสัญญาว่าจะหนุนหลัง กลับกลายเป็นคนแรกที่หยิบยื่นความโดดเดี่ยวให้ ได้ทำให้กลไกอำนาจของตระกูลฮุนพัง